บุกกินบะหมี่จับกังวิเศษชัยชาญ วันนี้ผมจะพาทุกคนบุกตำนานความอร่อยจานยักษ์แห่งเมืองอ่างทอง บะหมี่จับกัง เส้นแน่นๆ 3-4 ก้อนในน้ำแดงฉ่ำจนล้นชาม บอกเลยว่าถูกมากเยอะมากและอร่อยมาก ไปครับ ถ้าเพื่อนๆเดินทางมาจากตัวเมืองอ่างทองนะครับ พอถึงสี่แยกวิเศษชัยชาญ ให้เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางโรงสีวิเศษอีกประมาณ 500 เมตรเท่านั้น แต่ถ้ามาจากสุพรรณบุรี ถึงสี่แยกวิเศษเหมือนกันครับ แค่เลี้ยวขวาและขับต่อไปทางโรงสี 500 เมตรเช่นกัน มองดีๆเลย เพราะร้านตั้งอยู่หน้าทางเข้าวิเศษสบายรีสอร์ท หาไม่ยากแน่นอนครับ แม่ค้าอัธยาศัยดีมาก เดินเข้าร้านยกมือไหว้เลย สวัสดีจ้า โอ้ย ประทับใจตั้งแต่ยังไม่ได้กิน นี่ครับทุกคนนู้น บะหมี่จับกังในตำนาน แบบธรรมดาแค่ 35 บาท แต่ได้บะหมี่ถึง 3 ก้อน ส่วนแบบพิเศษ โอ้โห 4 ก้อนเต็มๆ แค่ 45 บาทเท่านั้นเอง ดูน้ำแดงสิ ฉ่ำๆเยิ้มๆ หอมสุดๆ คลุกทีนี่แบบเส้นแน่นๆ เต็มปากเต็มคำ และนี่น้ำซุป แต่จะกินเล่นๆ ปรากฏว่าหอม อร่อย เค็มหวานกลมกล่อม คือราคาแบบนี้แต่รสชาติไม่ธรรมดาเลยครับ ไม่ใช่แค่อาหารนะครับที่เด็ด แต่แม่ค้าและลูกๆก็ยกมือไหว้ทักทายทุกคน พูดเพราะน่ารักยิ้มแย้ม เป็นร้านที่กินแล้วรู้สึกอบอุ่นมาก แบบอร่อยท้องแล้วอบอุ่นหัวใจ ใครผ่านอ่างทองวิเศษชัยชาญ บอกเลยต้องแวะ อิ่ม คุ้ม อร่อย และบริการดีมาก บะหมี่จับกังร้านนี้ ผมให้ 5 ดาวไปเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องมดตะน้อยติดปีก แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปตะลุยร้านเด็ดๆทั่วอ่างทองอีกครับ